สวัสดีค่
ดีครับ
สวัสดีครับ
ะ มากินส้มตำนะคะ มื้อนี้เด็กๆจะกินส้มตำกันป้าแอมตำส้มตำเลี้ยงเด็กๆเลยค่ะมื้อนี้
ตอนนั้นกินมาแล้ว แต่กินอีก
ลอง กินมาแล้วก็อยากกินอีกเพราะว่ามันอร่อยฝีมือแม่แอมนะชิมดูนะคะ
เวลาซิม
เบาๆลูกพี่อ่ะนิชา ชิมชิมลูกชิมชิม
เดี๋ยวตักน้ำให้นิชาตักมา
เอาน้ำให้น้องหน่อย มากินเลยจ้า เอาน้ำให้ก่อนนะ เด็กน้อยซุมนี้กินเผ็ดได้นะคะ เขาบอกว่าให้เผ็ดเผ็ด เผ็ดมากไหม ไม่ อ่ะ จัดไป อุ้ยลืมแจกกระปุ้น <laughs> ลืมแจกกระปุ้นเลย กินลูกกินนิชากินเร็ว กินเลย ลุย นี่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 
เหมือนส้มตำญี่ปุ่นเลย
น่านฝีมือแม่แอมอร่อยไหม
ใช่เหมือนส้มตำญี่ปุ่นเลย
บุ้ยเหมือนส้มตำญี่ปุ่นเลยมันว่ะ แม่แอมล้างมือแล้วนะ
ลุงก็ล้างแล้ว
สะอาดเรียบร้อยแล้วนะ
น้ำเพชรก็ล้างแล้ว
อ่ะ อ่ะ
แต่ยังไม่มีพริกเลย
นั่นไง ไม่เผ็ดหรออีกเหรอ ข่อยกะสิย่อมเจ้าแล้วเจ้าโบเผ็ดก็ได้ กินเลยไหนแม่ตักให้ ใครจะเอาหน่อไม้ต้มไหม
น้อยไม่เอา
อ่ะราดไป
เผ็ดเกิน
เผ็ดเกิน
ไม่เผ็ดหรอ
เผ็ดไหม ถ้าเผ็ดก็กินแต่ขนมจีน นั่นไผ่สั่งไม่เผ็ด กินแต่ขนมจีนไหม เอาออก อ่ะ เอาตรงนี้
เฮ้ย
ไปเอาน้ำปลาไป มากินกับขนมจีน แซ่บบ่นี่ซ่าแซ่บบ่นั่น
ขนมจีน
อร่อยมาก ไก่กับอย่างน้ำ
นี่
ไก่แอบซ่อนดูเรากิน
เอามือสองมือใช้มือ
ข้าวหมูกรอบ
แซ่บไหมแคบหมู
ๆแซ่บ
ดื่มน้ำก่อน
อร่อยมาก
รู้จักกินอันนี้ให้หมดเลย
อย่างแซ่บเลย เผื่อน้องภูมิอยากได้อีก เอาออกให้ก่อน มันจะเผ็ดเกินไป
น้องพี่ชอบขนมจีนมีอันนี้
เหรอ
ใช่
กินเลยลูก แซ่บก็กิน แซ่บก็กินเลย อือหือ
อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยมาก
โอ้ยใบไม้กรอบๆ
เอาเลยลูกผักกรอบๆ
อืม
สมัยนี้เขาคงหากินผักละ
อร่อยไหม หมดแล้วเหรอลูก
ยังไม่หมดเลย
เนี่ย
อืม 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 เอาหน่อไม้ไหม นิชาหน่อไม้ไหมลูก
ไม่เอา
อ่ะ กินลูกกิน เผ็ดไหม เฮ้อ เฮ้อเหรอ ไม่เผ็ดเหรอ
ผักชีมันเป็นอย่างนี้
อือหือ
เละ อันนี้มันต้องเป๊ะ
อืมอืม
น้ำจะหมดแล้ว
อืม
พอให้นิชาเยอะเกิน
ยังคุยไม่หมดเลย
หมดแล้ว
เอามาน้อยบ่
ได้
แซ่บบ่ลูก อร่อยไหมครับ
เหรอครับ
เออครับ
อืม อร่อยมากเลย
โอ้ยเส้นนัว
เส้นนัวนัว เส้นนัวนัว อืม
เส้นนัวมาก
อืมทำดีๆลูก
ครับ
อืม เอาข้าวไหม ใครจะเอาข้าวไหม
เอากูไม่เอา
น้องภูมิไม่เอา
น้ำพริกเข้ามา
กินผักด้วยมันจะได้ไม่แสบท้อง กินด้วย
โอเค
กิน เนี่ย ผักอันนี้ก็ได้
ผักอะไรเนี่ย ผักอะไร
ถั่วฟู ถั่วฟู
เติมน้ำนะ ผักหัวฟู
อร่อย
ผักหัวฟู
แล้วแบบ
เยี่ยม กินดีๆพี่ภูมิทำอะไรอ่ะ
หมดเละเลย
<laughs> แสบแห้งพี่น้องก็
จะเลียมึงไม่หยุด
จนเลียมือบ่หยุดประสัน <laughs> เลียมือไม่หยุด <laughs> มันแซ่บก็แซ่บ เผ็ดไหม เผ็ดก็กินขนมไป
อืม
อร่อยไหมลูก อุ้ยนิชากินน่าอร่อยมาก เอากินน้ำกันเฮานิชา เอากินลูกกิน
กิน
พี่ภูมิกินอะไรทำไม บ้าเอ้ย
กระถินด้วย
เบิ่งน้องภูมิยุบหน่อยติ พวน โอ้แควเฮียนกัดได้อยู่บ้าง แซ่บกระดอก อร่อยไหมฝีมือแม่แอมอ่ะ
อร่อย
เพื่อน ได้รางวัลนะลูก เรากินที่สวนผักแต่เรายังไม่ปลูกผัก
ใช่
เป็นยังไง กินดีๆบ้าวกินดีๆ หืม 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 กินดีๆ
เกลือเกลือ
แคบหมูเริ่มหมดแล้ว
แซ่บแฮงพี่น้อง <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บางร้านแล้ว
เผ็ดมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินต่อไหม กินต่อไหม
กินต่อ
กินต่อ <laughs> กินต่อ